เป็นหนึ่งรีวิวนะคะที่หลายคนแคปมาให้พี่แจมเยอะมากสำหรับเคสตัดถุงไขมันใต้ตานะคะ เคสนี้เป็นคนไข้พี่แจมจากจังหวัดแพร่นะคะ พี่สาวคนสวยเป็นคนที่ใจดีกับแจมมากๆเลยค่ะ แล้วก็ให้แจมรีวิวมาตลอดเลยค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้คือเป็นก่อนและหลังทำอันนี้ทำได้ประมาณสัก 5-6 วันอะไรประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ตัดไหมค่ะ ถือว่าพี่เขาเป็นมีถุงใต้ตาแบบใหญ่มากและเยอะมากจริงๆ อาจารย์หมอชาตรีคือตัดแล้วก็ดึงตกแต่งใต้ตาให้ด้วยนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะสวยมากจริงๆ แผลเนียนกริบแน่นอนค่ะ พี่แจมก็เคยตัดนะคะ ถุงใต้ตาไม่ใช่ว่าพี่แจมไม่เคยตัดนะคะ อาจารย์หมอทำได้แบบว่าสุดยอดมากเลยค่ะ ใครสนใจรายการไหนของอาจารย์หมอชาตรีนะคะ ทักหาพี่แจมได้ตลอด มีส่วนลดทุกรายการ แล้วก็พี่แจมดูแลก่อนและหลังทำทุกเคสแน่นอนค่ะ ใครเป็นคนไข้พี่แจมจะรู้ว่าพี่แจมดูแลแบบว่า VIP แค่ไหนตลอดแทบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ดูแลคนไข้แบบว่า ปังมากๆเลยค่ะ